เมื่อคืนนี้เนทฝันว่า มันเป็น ภาพของสมัยก่อน มีคนนุ่งโจงกระเบน เป็นภาพแบบผ้าซิ่นสีน้ำตาลน่ะเข้าใจปะผ้าซิ่นสีน้ำตาลสีเทาใส่เสื้อแบบสีน้ำตาลสีเทาอ่ะ แล้วทีเนี้ย เขา จัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วเขาบอกเนทเดินเข้าไปในตรงมันเป็นป่า มันเป็นป่า พอมันเป็นป่าปุ๊บเนทก็เดินไปเอ้า มันเป็นภาพแบบว่า เป็นภาพเบอร์อ่ะ และจะมีลานปู่ ให้เข้าไปกราบไหว้ ก็จะมีคนเที่ยวอะไรปกติเหมือนเป็นงานเหมือนคนสมัยก่อนจัดงานมีแบบมีกองยาวมีหมอลำมีอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละอันนี้ก็เลย ขับ จักรยานไปกำไร499ไม่มีค่าส่งนะคะเดี๋ยวรอบนี้แถมธูปให้ไปจุดเอาด้วยนะ กำไร499ของมีน้อยนะลูกค้ากลับบ้านแล้วเหลือแค่30กว่าเอง เหลือแค่30กว่ากล่องเดี๋ยวเล่าต่อ ธูป250นะธูป250 20ดอกนะคะแล้วก็ลิปสติกนะคะ299ไม่มีค่าส่งมีสีส้ม ถึงละ แล้วเนทก็จอดจักรยานไว้ แล้วเนทก็จอดจักรยานไว้ เนทก็เลยเดินไปปุ๊บพอเนทเดินเข้าไปในมิติที่เขาบอกว่าลานเนี้ยเป็นลานพิธีเป็นลานปู่นะ หนูก็เลยปู่ไหน ชื่อ เป็นรูปพญานาคนะพี่เป็นรูปพญานาค แต่ชื่อไม่เคยได้ยินเลยชื่อปู่อะ แล้วได้ยินมาคำหนึ่งว่ามุจลิน หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ และแต่ที่เนทไป พอเนทเข้าไปถึงในพิธีนั้นน่ะ ชุดเนทเปลี่ยนเองเลยรู้แค่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นกำไลแบบเนี้ย ใส่แขนเนทแบบเนี้ย แล้วเป็นชุด เป็นเสื้อเขียวนะ เป็นรัดอกสีเขียวแต่กระโปรงเป็นกระโปรงสีอะไรไม่รู้จำไม่ได้มีกำไลอันเนี้ยเขาบอกว่าให้ใส่ แล้ว หนูสาบานได้หนูฝันแบบนี้จริงๆแล้วทีเนี้ยหนูเดินเข้าไปมันเป็นแสงส่องมาเขาบอกว่าต้องเดินอ้อมไปให้เนทเดินอะเนทเดินไปปุ๊บ มีผู้หญิงฟ้อนอย่างเงี้ย ฟ้อนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มือสั่นแล้วเขาก็มองหน้าเนทแล้วเขาก็ตวัดมือขึ้นแบบเนี้ยแล้วก็ทำแบบเนี้ย แล้วก็ทำแบบเนี้ยแล้วเขาก็โค้งมือมาอย่างเงี้ย บอกอุ้ยขนลุก บอกเนทอะ บอกเนทให้ทำแบบเนี้ย มีผู้หญิงฟ้อนก่อนเขาบอกว่าเขามาแก้บนหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูบนอะไรไว้ หนูต้องแก้ไหมเขาบอกว่าไม่แล้วจะบนอะไรก็บนปู่ได้เลยนะลูก หนูก็ไปเอ้า แล้วอยู่ดีเขาให้ไปเต้นเพลงอะไรก็ไม่รู้ แต่พอเนทเดินไปปุ๊บมันมีเหมือนอะไรสะกดให้เนทลำอ่ะเนทจำท่าลำตัวเองได้ด้วยนะ ลำแบบเนี้ยแล้วเนทก็สั่นแล้วเนทก็ร้องไห้ในฝันเนทร้องไห้เนทบอกว่าทำไมหนูต้องได้มาลำอ่ะทั้งที่หนูไม่ได้ ทั้งที่หนู ไม่ได้ขออะไรแล้วหนูก็ไม่ได้บนแล้วหนูก็ต้องจะมาแก้อะไรเขาเลยบอกว่าปู่อยากให้ฟ้อนให้ดูฟ้อนให้ดูและให้หนูทำอย่างนี้ก่อนนะ ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างเงี้ย แล้วก็ให้หนูตวัดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ให้หนูโค้งขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยหนูไม่เคยลำให้ปู่ดูนะ แล้วพี่รู้ไหมพีคสุดคืออะไรพีคสุดคือท่าที่แบบว่าให้ทำอย่างเงี้ย ให้ทำอย่างเงี้ย ให้ทำอย่างเงี้ยแล้วให้หนูฟ้อนโค้งแบบโค้งตามตัวหนูหนูก็บอกอุ้ยหนูกลัวแต่ในตอนที่หนูกลัว หนูทั้งร้องไห้ทั้งรำพี่เข้าใจไหมมันควบคุมตัวเองไม่ได้อ่ะนี่เป็นความฝันหนูก็เลยบอกว่า แต่ได้ยินชื่อปู่อีกคนนึงเขาบอกว่า มุจลิน หนูก็ คือใคร หนูก็ไม่รู้นะเพราะในฝัน แล้วพอกำลังจะไป ฟ้อนให้ปู่ดู วนกลับไปที่เดิมก็คือหนูหยิบกระเป๋า มาแค่ใบเดียว หนูเอากระเป๋าอีกใบหนึ่งวางไว้บนรถแล้วในนั้นมีเงินอยู่10,000 กว่าบาท แล้ว มีทองเส้นเนี้ย มีทองเส้นเนี้ย กับพระ แต่พระอีกองค์หนึ่ง ไม่ใช่หลวงพ่อพัด องค์ที่ห้อยเนี่ยไม่ใช่หลวงพ่อพัด เขาบอกหนูว่า ปลอมหรือเปล่า ถามหนูว่าพระปลอมหรือเปล่า มีคนน่ะคนที่ขโมยกระเป๋าหนูไปอ่ะ ไม่เอาเงินหนูสักบาท แต่เอาทองหนูไปเส้นเนี้ยห้า พระนะแต่หนูไม่รู้แต่ปู่ที่เป็นภาพที่ให้หนูไปไหว้นะไม่ใช่ปู่มุจลินนะแต่มีเสียงคนนึงแทรกเข้ามาว่า มุจลิน แค่นั้นแต่ปู่ที่ไปไหว้นะไม่ใช่มุจลินพี่ จะบอกยังไงอ่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคือที่บ้านเนี่ยเอาง่ายๆว่าเนทเป็นคนเกิดวันอังคาร ค่อนข้างที่จะมีเซนส์ แล้วที่นับถือปู่เนี่ยไม่ใช่อะไร ไม่รู้แต่อยู่ดีก็ได้มานับถือจะบอกไงล่ะพี่ก็อยู่สายมูอ่ะ ปู่อยากให้รำหรือเปล่า เพราะเคยบอกปู่ไว้ว่า เวลาขออะไรเงี้ยจะบอกว่าปู่อยากให้ใส่ชุดสวยๆรำหรือเปล่าแต่ลูกอะรำไม่เป็นนะเนี่ยก็บอกว่าหนูฟ้อนไม่เป็นนะแล้วเมื่อคืนเนี่ยหนูจำท่าฟ้อนได้หมดจำได้แม้กระทั่งท่าเต้นคนที่ให้เต้นน่ะ เนี่ยงวดเนี้ยหนูจะขอรัฐบาลไทยปู่ให้ทุกคน เลขมันต้องซื้อขึ้นซื้อลงกันไม่รู้ดิว่าจะเป็นยังไง อังคารเสาร์แข็งแม่เกิดวันเสาร์ส่วนนี้เกิดวันอังคาร กำไรแขนมีนะแต่ว่าจะหมดแล้วอุ้ยเนี่ยลูกค้าทักมาเยอะเลย เอาดีๆ กำไรแขน499กำไรแขน499นะคะแล้วก็ โอ้ยมันช้า อ่ะเนี่ย มาแล้วค่ะ กำไลแขน499ทูบ250ลิป29ลิปเท่าไหร่อ่ะลิป299ลิปเราปล่อยเท่าไหร่เหรอเอาไม่อยู่อ่ะลิปปล่อย250ก็พอ250ก็พอพี่ ลิป250พอ กูต้องฟอนบอ ต้องทำแล้วแหละ ยังไงเราก็ต้องรำก่อนการที่เราจะขอพรอะไรเนี่ย เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนเป็นผู้รับไหม ถ้าเราอยากปังเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะ จากที่เล่ามาพี่ว่าหนูต้องไปรำถวายที่คำชะโนด หนูจะรำที่บ้านหนูเนี่ยแหละ หนูจะรำถวายที่บ้านหนูเนี่ยแหละ ทูบลิงก์ด้านล่างเลยค่ะเป็นไลน์แอดนะ ใครที่บูชาแล้วเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มทุกคนเลยเด้อ ใครที่ไม่ได้เข้ากลุ่มบอกแอดมินเลยนะ253อาจจะมาไม่รู้ดิพี่ถ้าฝันแบบนี้ก็มีแต่29แหละที่ชอบออกบ่อยๆฝันเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ก็ออกแต่29ออกบ่อย กำไร499เดี๋ยวให้แอดมินใส่ทูบไปด้วยทูบ20ดอก ลำก่อนหวยออกเหรอจะลำตอนไหนล่ะ พรุ่งนี้ก็ไปงานแล้วหนูเริ่มไปงานพรุ่งนี้แล้วพี่ รัฐบาลไทยหนูยังไม่วางนะหนูยังไม่ได้วางนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มรอเลยนะทุกกลุ่มนะคะกลุ่มไม่มีบินหรอกพี่เพราะว่าหนูกลุ่มมันเต็มแค่ทีละ500หนูทำไว้หลายกลุ่ม หลายกลุ่มจริงๆแนวทางก็คือแนวทางนะคะอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมาก เราก็ทำเต็มที่เนาะเราก็อยากให้คนถูกเหมือนกันพี่หนูก็เต็มที่เหมือนกันงวดนั้นเน็ตฝันก็ออก29จริงไหมฮะ เวลาฝันเห็นอย่างเงี้ยทีไรชอบออก29ใช่ไหม กำไรมี2แบบเลยค่ะมีแบบเล็กแต่แบบใหญ่หมดแล้วแหละหนูเน้นแบบเล็กเพราะว่ามันใส่แล้วมันสวยดีพี่แบบใหญ่มันจะดูเทอะทะมันจะดูแบบใหญ่ไปเวอร์ไป แบบเล็กน่ารัก แบบเล็กน่ารักกว่า งวดนี้ก็จะลอง ขูดดู แต่มีนี่ด้วยนะ มีนี่ด้วยอยากให้ทุกคนได้อันนี้มาก เห็นไหม โอนแล้วแต่แอดไม่ตอบโอเคจ้ารอสักครู่นะเดี๋ยวแอดมินตอบนะคะ ทุกคนเคยเห็นบัตรขูดไอ้ไข่ปะ เนี่ย ตามเลขนี้ตลอดถูกบ่อยมากจริงไหมพี่ แบบขูดเลขไอ้ไข่10 ใบ 10 ใบ หนูจะปล่อยให้นะ หนูมีน้อยหนูแบ่งให้ได้นะ 10 ใบ159 บาท10 ใบ159มีใครเอาไหม เนี่ย ทรงแน่นึงเนี่ยหนูให้แม่อู้ขูดให้ตอนที่ยังไม่มาบ้านถูกทุกวันเลยอ่ะฮานอยอ่ะ ถูกทุกวันเลยฮานอยอ่ะ โอ้โหเข้าจริงนะพี่เอาไปขูดเองนะลองไปขูดเองและอย่ากระจายเลขตัวเองให้ใครนะลองขูดลองแบบเสี่ยงจับนะ อย่าดูข้างหน้านะเพราะว่าเลขมันค่อนข้างชัดพี่แบบสับสับอย่างเงี้ย สับอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มันมี10 ใบใช่ไหม เลือกเลยอธิษฐานเลยขอพรก่อนเลยหยิบมาปั๊บ เนี่ย อันนี้เลขอะไร39 <laughs> แตกบ่อยมาก10 ใบ ปล่อยให้กี่คนดี มันไม่มีอะพี่แบบขูดแบบขูด ซื้อแต่ให้เนทขูดได้ไหมคงมาไม่ทัน30ทักเพจเลยจ้ะหนูให้10 คนอุ้ยไม่พอว่ะไม่พอพี่ไม่พอ ถ้าหลัง ออกถ้าหลังรัฐบาลไทยออกได้แต่ถ้าใครจะให้ขูดก่อนไปส่งก็ได้ จริงไหม ไอ้ไข่ เฮงมากอะ เพิ่งขูดได้4 วันออก4 วันติดเลยพี่แปลกมากหนูงงเลยอะตอน หนูก็ถามแม่อูว่าแม่อูขูด คือยังไงอะ กำไรยังได้อยู่ค่ะแบบเล็กน่ารัก กำไรยังได้อยู่งวดนี้ขอให้ทุกคนปังๆหนูพูดตรงๆเลยนะอยากให้ทุกคนถูกมาก ทุกครั้งที่หนูวางแนวทางหนูไม่ได้วางแบบมั่วทั่วนะพี่หนูก็ทั้งคำนวณทั้งแบบ ทั้งเลขความฝันทั้งอะไรกว่าจะได้มาแต่ละเลขก็ เอาใส่ดวงตัวเองด้วยนะก็ต้องเติมบุญตัวเองด้วยตลอด ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวหนูปล่อยให้เดี๋ยวรอของมาก่อน กำไรเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวแอดมินตอบนะ ส่งแชทไว้เลยแบบใหญ่ได้อยู่ไม่กี่คนนะกำไรยังเหลืออยู่ค่ะกำไรยังเหลืออยู่หมดแล้วหมดเลยนะวันนี้หนูปล่อยหมดเลยนะพี่ วันนี้กะจะปล่อยให้หมดเลยนะ เอาให้ทันนะเพราะว่าหนูไม่เอามาอีกแล้วนะคะกำไร รอทำแบบหยกดีกว่า รอทำเองเอาแบบหยกดีกว่าเนาะ ทูบ250นะคะ250 บาทมี20 ดอกนะลูกค้าไปจุดเอาเองนะ กำไรแขน499กำไร499แบบใหญ่มีอยู่1 2 3แบบขูดเอาไม่แพงหรอก ที่ขูดเลขเป็นที่ขูดได้ไข่พี่ กำไร499กำไรมีแบบเล็กแบบใหญ่เดี๋ยววันนี้ไทยเอมินถ่ายรูปให้ดูนะ ที่ขูดเลขอ่ะคราวนี้เขาฮิตกันมากเด้อเขาฮิตกันมากเด้อนี่ก็เพิ่งเคยลองเหมือนกันเว้ยมันโคตรดีอ่ะ เนี่ย บัตรขูดเลขไอ้ไข่ แตกดีมากเลย10 ใบ 159 10 ใบ 159พี่อย่าเปิดดูข้างหน้านะพี่ต้องสับสับสับแล้วก็ค่อยเลือกเอานะ เลือกแบบหยิบมาอย่างเงี้ย เลข13มหนาออกกันยังออก บัตรขูดตะไคร่จองไว้ให้น้องเนทขูดให้ด้วยได้ไหม ได้ค่ะบอกแอดมินได้เลยบอกแอดมินได้เลยนะคะ